We're talking about 17 kids in one classroom. I want to know what happened in that classroom. Why just her classroom? Why only hers?
I love those kids.
หากพูดถึงโทนของภาพยนตร์เรื่อง Weapons จะมีทั้งความเศร้าสร้อย ความหวัง และความรู้สึกของโชคชะตาที่ควบคุมไม่ได้ ผสมผสานเข้ากับความสยองขวัญ Weapons เจาะลึกถึงประเด็นทางสังคมที่ละเอียดอ่อน เช่น ความเปราะบางของครอบครัวและชุมชน เมื่อความปกติในชีวิตถูกพังทลายด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน สถาบันครอบครัวและโครงสร้างของชุมชนก็สั่นคลอน การจัดการกับความสูญเสียและปริศนา ผู้คนจะรับมืออย่างไร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไร้คำตอบ และไม่มีทางออกนี้ Weapons เริ่มต้นด้วยปริศนาการหายตัวไปของเด็กๆ และจะพาผู้ชมไปสู่สิ่งที่บ้าคลั่งยิ่งกว่าในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งเริ่มเผยความลับเกี่ยวกับตัวละครและเหตุการณ์ ที่รับรองว่าผู้ชมจะได้สัมผัสกับความลึกลับ ชวนสงสัย ความน่ากลัว น่าตื่นเต้น และชวนค้นหา ไปจนถึงความเหวอและเซอร์ไพรส์แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ด้วยเรื่องราวที่คาดเดาไม่ได้ และประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอน เมื่อเด็กทั้งชั้นเรียนหายตัวไปในเวลาเดียวกัน ความสยองขวัญเริ่มคืบคลานปกคลุมเมือง ร่วมไขปริศนานี้ได้ใน Weapons
Matthew, where are you? Where did you go?
This is where the story really starts.